สวัสดีครับ วิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับ โก๋ช้างเตาปูนนะครับ จะพามาดูฟุตบอลบุนเดสลีก้าเยอรมันนะครับ คู่ระหว่างชาเก้ศูนย์สี่ปะทะกับเอาบวกนะครับ เตะกันวันนี้นะครับ เวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น นะครับผม เกมนี้จะเป็นการพบกันของสองทีมที่ฟอร์มห่วยประจำลีกนะครับ ซึ่งว่ากันที่เจ้าบ้านชาเก้นะครับ ต้องบอกว่าเสียทรงไปเยอะครับ เพราะถูกคู่รักคู่แค้นอย่างดอร์ทมุนด์นะครับ ถล่มไปเมื่อแมตช์ที่แล้วนะครับ ศูนย์ประตูต่อสี่นะครับ มาเกมนี้นะครับ เชื่อว่านะครับ ต้องมีการสวดกันใหญ่ภายในทีมนะครับ แล้วก็น่าจะหวังลุ้นได้มากกว่าเดิมนะครับ โดยเฉพาะเจอกับทีมที่ห่วยอยู่แล้วนะครับ อย่างเอาส์บวกนะครับ และที่สำคัญนะครับ ฝั่งผู้มาเยือนนะครับ เพิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงเทรนเนอร์ภายในทีมนะครับ ไม่น่าจะจูนกันติดได้เร็วนะครับ แถมเพิ่งแพ้วัวบวกมา หนึ่งประตูต่อสองในเกมล่าสุดนะครับ มองราคานะครับกับชาเก้ที่ต่อครึ่งลูกนะครับนายโก๋ช้างมองว่านะครับ น่าจะลุ้นเบียดได้นะครับผม เอาละครับ โก๋ช้างฟันธงครับ อยู่ชาเก้เท่ระเบิดครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย เอ็ม เอ็ม แปดแปด Power เว็บดีไม่มีโกง ฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง